ผมเคยพูดประเด็นนี้อยู่หลายครั้งนะฮะเวลาเจ้าหน้าที่ตำรวจปฏิบัติหน้าที่นะครับกับเหตุการณ์ที่มีคนร้ายหรือมีคนที่ก่อความวุ่นวายไม่สงบถูกต้องไหมฮะบางทีเขาก็พยายามที่จะ ละมุนละม่อมอ่ะพยายามที่จะไม่ออกกำลังเยอะหรืออะไรพยายามที่จะควบคุมแล้วก็บางทีก็อาจจะควบคุมยากดูแล้วเหมือนแบบเอ้ยทำไมตำรวจไม่เด็ดขาดมากกว่านี้
เคยมีค่ะเคยมี
ถูกต้องไหมเคยมีใช่ไหม แล้วผมก็เคยพูดว่าถ้าเป็นเมืองนอกเหรอเพราะถ้าทำอย่างเงี้ยถ้าเขารู้สึกตำรวจรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยเหมือนคุณจะทำร้ายร่างกายเขาเนี่ยเขาสามารถที่จะใช้ปืนสกัดเหตุการณ์แล้วยิงได้เลยถูกต้องไหมครับ
อืม อืม
คราวเนี้ยพอมันมีเสียงเรียกร้องแบบนี้พอในเหตุการณ์ต่อไปที่เราจะเล่าเนี่ยมันก็เกิดเหตุการณ์ลักษณะคล้ายๆแบบนี้เช่นเดียวกัน
ค่ะ
กับโจร ขโมยรถ สุดท้ายตำรวจยิงวิสามัญเสียชีวิตไปหนึ่ง ก็มีกระแสหนึ่งบอกเฮ้ยทำเกินกว่าเหตุทำเกินกว่าเหตุ
เป็นประเด็นดราม่าเลยล่ะ
ตกลงเอาใจใครไม่ถูกต้องเลยนะ
อืม
แต่ต้องมาดูเหตุการณ์ไล่เรียงก่อนนะฮะตำรวจไทยต้องบอกว่าต้อง นับถือใจมากๆเลยนะ
อืม
ก็เป็นตำรวจที่มีความอดทนในหลายสถานการณ์สูงมากนะเหตุการณ์ครั้งนี้มันทนได้หรือเปล่าล่ะ
อืม นั่นน่ะสิ
ต้องไปดูเหตุการณ์ครับ
ค่ะ
นี่ฮะ
นี่เป็นภาพคุณผู้ชมคะคนร้าย2คนนะขี่รถจักรยานยนต์จอดอยู่ใต้ทางด่วนหน้าวัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรอยู่ที่บางเขนกรุงเทพระหว่างนั้นเนี่ยตำรวจพยายามที่จะเข้าจับกุมตัวแต่คนร้ายก็ขึ้นรถแล้วก็จะซิ่งหนีสิแล้วก็มีการยิงปืนเปิดทางยิงปืนสู้ตำรวจเสียงปืนดังขึ้น3นัดซ้อนนะเหตุการณ์เกิดขึ้นเนี่ยตอนเที่ยง15นาทีที่ผ่านมาหลังเกิดเหตุค่ะคนร้ายที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกตำรวจวิสามัญเสียชีวิตก็พบว่าเป็นชายอายุ 27 ปีกระสุนเข้าที่หัวแล้วก็ขาหลังจากที่พยายามยิงสู้ตำรวจส่วนคนร้ายที่เป็นคนขี่มอเตอร์ไซค์เขาหลบหนีไปได้คดีนี้ก่อนเกิดเหตุค่ะตำรวจเนี่ยได้เบาะแสบอกว่าพบคนร้าย2คนก่อเหตุลักรถจักรยานยนต์เมื่อ2วันก่อน
ครับ
แล้วจะเอารถมาจอดพักที่ใต้ทางด่วนตำรวจฝ่ายสืบสวนสน.คันนายาวก็วางกำลังเฝ้าสังเกตจนเห็นคนร้าย2คนขี่มอเตอร์ไซค์มาจอดตรงนี้จริงๆเจ้าหน้าที่ตำรวจมีการแสดงตัวก่อนแล้วเข้าควบคุมคนร้ายไว้1คนทันใดนั้นค่ะคนร้ายอีกคนนึงชักอาวุธปืนพกสั้นออกมาจะยิงตำรวจแล้วบอกให้ปล่อยเพื่อนของเขาตำรวจมีการเจรจาต่อรองแต่ไม่เป็นผลจึงปล่อยตัวคนร้ายที่ควบคุมตัวไว้ ตอนนั้นคนร้ายทั้งสองคนกำลังจะขี่รถมอเตอร์ไซค์หลบหนีทีนี้คนที่มีปืนเนี่ยที่เป็นคนขี่ชักปืนมาจะยิงตำรวจเปิดทางหนีแต่จังหวะนั้นตำรวจก็ยิงกลับไปป้องกันตัว2นัดจนคนที่ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เนี่ย ร่วงลงมาจากรถมอเตอร์ไซค์แล้วก็เสียชีวิต
ครับ
ส่วนอีกคนที่เป็นคนขี่ก็ขี่หนีไปเลย ตรวจสอบพบว่าห่างออกไปไม่ไกลนะคะ พบรถจักรยานยนต์ของกลางอีกคันหนึ่งนะคะ ที่ถูกขโมยมาจอดอยู่ ซึ่งเป็นรถที่ถูกขโมยมาจากสน.โคคราม ก็มีการยึดรถมอเตอร์ไซค์คันที่2เนี่ยที่เจอเนี่ยเป็นของกลางค่ะ
ตำรวจก็ไปตรวจสอบพบหลักฐานวงจรปิดนะฮะขณะที่คนร้ายทั้งคู่เนี่ยกำลังเข้าขโมยรถจักรยานยนต์ของผู้เสียหายซึ่งจอดอยู่ใต้หอพักในซอยนวลจันทร์ 52 นี่ฮะคุณผู้ชมนี่เลยไปก่อเหตุลักนี่นะครับซึ่งคันนี้เพิ่งจะก่อเหตุสดๆร้อนๆเมื่อเช้านี้เองนะครับโดยหนุ่มเจ้าของรถได้เดินทางมาที่เกิดเหตุเพื่อดูของกลางและยืนยันว่าเป็นรถของเขาจริงๆพร้อมระบุว่ารถคันดังกล่าวเนี่ยเพิ่งซื้อมาวันที่ 8 สิงหาคมปี 67 ก็คือปลายปีที่แล้วผ่อนเดือนละประมาณ 2,000 บาทเป็นรถของพี่สาวที่จอดเอาไว้ภายในห้องเช่าตอนแรกไม่คิดว่าจะได้คืนแล้วนะครับแต่ได้ตอนนี้ได้คืนแล้ว นะครับก็ต้องอโหสิกรรมให้กับผู้ก่อเหตุเขาพูดอย่างนี้นะครับฟังเสียงครับ
เล่าให้พี่ฟังนิดนึงว่ารถเราถูกขโมยเมื่อไหร่
น่าตอนเช้าเนี่ยครับ
วันนี้เลยเหรอครับ
ใช่ครับ
แถวไหนครับ
แถวนวลจันทร์ซอย52ซอย52
ครับตอนนั้นเราทำอะไรอยู่
นั่นผมก็พักผ่อนครับ ปกติผมก็ลงมาจะไปทำงาน
ครับ
มาดูรถหาย แล้วก็เลยไปขอดูกล้องวงจรปิด
ครับ ไม่ได้เสียบกุญแจคาไว้ใช่ไหม
ไม่ได้เจ็บครับมันจะอยู่ที่ผมทั้งสองดอกครับ
ล็อกคอด้วยล็อกคอใช่ไหม ตอนนั้น
ครับ
คุณผู้ชมคะ ขณะเดียวกันเนี่ยภรรยาของคนร้ายที่ถูกตำรวจวิสามัญก็เดินทางมาที่เกิดเหตุ เธอตั้งท้อง 9 เดือนค่ะ ใกล้จะคลอดแล้ว พอรู้ว่าสามีเสียชีวิตเนี่ยร้องไห้หนักเลย เจ้าหน้าที่ก็มาปฐมพยาบาลเอารถเข็นมาให้นั่งพักก่อน จากนั้นพี่สาวของผู้เสียชีวิตมาที่เกิดเหตุ บอกว่าน้องเนี่ยเป็นคนดี เอาจริง ๆ แล้วน้องเป็นเสาหลักในการหาเลี้ยงครอบครัวเลย และพี่สาวก็บอกว่าสิ่งที่ตำรวจทำเนี่ยมันเกินกว่าเหตุไปหรือเปล่า
แล้วทำไมสกัดขายิงขาสองข้างน้องก็ไปไหนไม่ได้แล้วอ่ะรู้เข้าใจว่า ป้องกันตัว
ปกติน้องเป็นคนดีช่วยเหลืองานอยู่บ้านดูแล
อยู่บ้าน ไม่ไปไหนด้วยซ้ำ ออกมาขายของกลับบ้านตีหนึ่งอยู่กับลูกกับเมียไม่ได้ไปไหนเลย
นี่คือความรู้สึกของคนของครอบครัวผู้สูญเสียนะครับ แต่ขณะเดียวกันมีชาวเน็ตบางคนก็เข้ามาคอมเมนต์ถึงคดีนี้ว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุไปหรือไม่คนร้ายแค่ก่อคดีลักทรัพย์ไม่ได้ไปฆ่าคนตายแต่ชาวเน็ตส่วนใหญ่มองว่าพฤติกรรมคนร้ายมีการยิงสู้ตำรวจการวิสามัญครั้งนี้ถือว่าสมเหตุสมผลแล้วนะครับเบื้องต้นตำรวจอยู่ระหว่างตามตัวคนร้ายอีกคนที่หลบหนีไปนะเพื่อขยายผลเพราะคนร้ายตระเวนก่อเหตุในหลายพื้นที่มีผู้เสียหายจำนวนมากนะครับคุณผู้ชม
ค่ะ
คำถามก็ถามว่าเกินกว่าเหตุหรือไม่เกินกว่าเหตุอันนี้เราไม่สามารถไปตัดสินเขาได้แต่ถ้าดูจากรูปการ ถ้าเขาไม่ได้ชักปืนออกมาทำท่าจะยิง
อืม
ตำรวจจะยิงไหมนี่คือคำถาม
อืม
จะยิงสวนมาไหม ตำรวจก็กลัวตายเหมือนกันเขาก็ต้องรักษาชีวิตของเขาเหมือนกัน
อืม
นะครับและถ้าไม่ไปลักก่อเหตุลักรถตั้งแต่ตอนแรก
อืมอืม
ก็ไม่นำมาสู่มาเหตุการณ์นี้ถูกต้องไหม
อืม
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ